ดอกทานตะวันครับ มีอยู่ดอกเดียว กำลังบานครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนของผมอีกหนึ่งวันครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านเท่าไหร่ครับ ก็จะมาพักผ่อนอยู่ในสวนนี่แหละครับ สังเกตดูว่ามะเขือยาวสีม่วงผมหายไปแล้วครับ ตัดไปผัดกินแล้วครับเมื่อเช้าครับ <laughs> พริกก็กำลังออกดอกครับ มะเขือเทศฟักทองก็เดี๋ยวต้องเด็ดเอาไปทำน้ำพริกปลาร้ากินครับ อร่อยดีครับ ชอบกินครับ สุกหลายลูกครับวันนี้ สงสัยนกจะเบื่อครับ มันมีเยอะครับ กินไม่หวาดไม่ไหวครับ <laughs> แดดเริ่มจะร้อนนะครับ ดอกชบาก็กำลังท้าแดดครับ ดอกสีแดงครับ สวยงามมากครับนี่ครับ ถึงกลางวันแดดจะร้อนผมก็ไม่กลัวเท่าไหร่ครับ เพราะว่าในสวนผมมีร่มเงาให้ผมได้เข้ามาหลบแดดเยอะแยะครับ มีทั้งกระท่อมแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ครับที่ผมปลูกไว้ ก็เป็นที่ให้ผมอาศัยหลบร้อนได้อย่างดีเลยครับ ตอนนี้ผมก็พอใจกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่อยู่ในสวนผมครับ ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นต้นไม้ต่างๆที่ผมปลูกไว้ครับ ผมถือว่าตอนนี้ทุกๆอย่างที่ผมมีอยู่ในสวนครับ มันสามารถให้ความสุขกับผมได้ทุกๆวันครับ ทุกๆครั้งครับที่ผมเดินเข้ามาภายในสวนครับ ที่ผ่านๆมาผมอาจจะลองผิดลองถูกมาเยอะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าผมเหมือนกับจะลงตัวแล้วครับ ถึงจะไม่ 100% แต่ว่าก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับ ที่ผ่านๆมาเวลาผมทำสวนผมก็ทำไปเครียดไปครับ เพราะว่ากลัวจะไม่ได้ผล กลัวจะไม่ได้ดังที่ตัวเองตั้งใจครับ มัวแต่ไปดูคนอื่นครับ ก็เลยทำให้ตัวเองเครียดครับ ทำสวนแบบซีเรียสมากครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ค้นหาตัวเองเจอแล้วครับ ก็คือทำสวนแบบผมนี่แหละครับ ทำแบบมั่วซั่วไปนี่แหละครับ ตอนนี้ผมอยากปลูกอะไรผมก็ปลูกครับ อยากทำอะไรผมก็ทำครับ ภายในสวน ทำในแบบของตัวเองครับ ก็ทำไปตามจริตของตัวเองครับ เพราะว่าก็ไม่ใช่คนขยันอะไรมากมายครับ เพราะว่าตัวผมเองไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนครับ ชอบใช้ชีวิตแบบสงบสงบสบายๆครับ อยู่ในที่ของตัวเองครับ ถ้าผมจะทำสวนแบบที่ว่าปลูกแล้วก็ต้องเอาไปขาย เอามา เลี้ยงชีพก็คงต้องเครียดครับ เหมือนชาวไร่ชาวสวนทั่วๆไปที่เขาปลูกเพื่อขายเอามาเป็นรายได้ในการเลี้ยงครอบครัวครับ อันนั้นก็ไม่ว่ากันครับ เพราะว่าก็น่าเห็นใจครับ เพราะว่าเขาปลูกเพื่อเอามาเลี้ยงชีพครับ แต่ว่าที่ผมปลูกผมปลูกแบบเล่นๆครับ ปลูกแบบหลังจากที่ทำงานครับ เพราะว่าผมก็มีงานทำมีรายได้ประจำอยู่แล้วครับ มันก็เลยไม่ต้องมาซีเรียสกับตรงนี้ครับ ถ้าจะออกมาทำสวนแบบเต็มรูปแบบ มาผลิต ผลผลิตขายเหมือนคนอื่นๆทั่วไปที่เขาทำผมก็คงทำไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่ชอบแบบนั้นครับ รายได้จากการทำงานของผมก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายครับ ก็แค่พอ เลี้ยงครอบครัวครับ ก็ แค่ว่าทำตัวเองไม่ให้ติดลบแค่นั้นครับ พยายามที่จะ ประคอง ใช้ชีวิตให้พอดีกับ รายได้ที่เราได้มาครับ ที่สำคัญครับ พยายามจะไม่เป็นหนี้เป็นสินครับ อันนี้แหละครับตัวสำคัญครับ เพราะผมคิดว่าคนเราจะมีความสุขได้ในยุคของ ทุนนิยมครับ ในยุคของ วัตถุนิยมก็ต้อง ใช้ชีวิตให้พอดีครับ ให้พอเพียงครับ อย่าใช้ชีวิตให้ฟุ่มเฟือยเกินตัวครับ รายจ่ายครับ หมายถึงรายจ่ายครับ รายจ่ายที่เรา จ่ายออกไปครับ ให้สมดุลกับรายรับครับ ที่ดีที่สุดก็คือว่า เราต้องมีเงินออมด้วยครับ ส่วนหนึ่งครับ เพื่อที่เป็นหลักประกันความมั่นคง ของชีวิตครับ ในยามที่เรา เจ็บป่วยหรือว่าทำงานไม่ได้ครับ ผมก็ถือคติง่ายๆครับ ได้มากก็ ใช้น้อยครับ ได้น้อยก็ ใช้ให้พอดีครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่กล้าที่จะไปสอนใครมากมายนะครับ เพราะว่าชีวิตผมเองก็ล้มลุกคลุกคลานมาไม่ใช่น้อยครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ครับ กว่าจะมาถึงจุดที่ control ความคิด control ตัวเองได้ก็ หลายหนับเหมือนกันครับ กว่าจะพ้นมาได้ครับ ชีวิตตอนนี้ก็เลยจะพยายามปล่อยวางครับ พยายามที่จะ ปลงไว้ให้เยอะๆครับ <laughs> วันหยุดจากการทำงานของผมทุกวันนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนครับ ส่วนมากก็จะ เข้ามาอยู่ในสวนครับ เช้ามาก็รดน้ำต้นไม้ ดูแลต้นไม้ แล้วก็ ทำนู่นทำนี่ในสวนครับ น้ำท่าก็ไม่ได้อาบครับ ฟันเฟินก็บางทีก็ไม่ได้แปรงครับ กว่าจะกินข้าวเช้าก็บางทีก็เกือบเที่ยงครับ มันก็ไม่หิวครับ มันก็เพลินไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเวลาผมอยู่ในสวนผมก็ไม่ต้องไปกังวลกับสังคมอะไรมากมายครับ เสื้อผ้าก็ใส่ชุดเดิมๆครับ ก็มีไม่กี่ชุดครับที่ทำสวนก็ใส่เสื้อผ้าที่เขาแถมมาจากน้ำมันเครื่องบ้างครับ เสื้อผ้าเก่าๆที่เขาลูกเต้าเขาเหลือทิ้งใส่ได้ก็เอามาใส่ครับ เราไม่ต้องไปใส่อวดใครครับ แต่ก็ซักครับ ก็คือใส่วันก็ไปซักตอนเย็นตากตอนเช้าก็แห้งครับ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันครับ ก็คือถ้าไม่ซักเลยก็ใส่ไม่สบายครับ มันก็จะเหนียวๆครับประมาณนั้นครับ เดี๋ยวก็จะกลิ่นแรงครับ <laughs> แค่แต่ละวันเรายังไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรมาทำอะไรอยู่ในสวนก็เดินผ่านใครก็ต้องหลีกไกลๆครับ กลัวเขาจะได้กลิ่นครับ ประมาณว่าโฮมเลสประมาณนั้นครับ <laughs> แต่ก็ถือว่าเราก็อยู่แต่ในสวนของเราครับ ไม่ได้ไปวุ่นวายกับใครครับ กลิ่นจะแรงหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ทนได้ครับ ไปไปมาๆก็ชินกลิ่นตัวเองครับ ก็เหมือนกับว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลยครับ แต่คนอื่นเข้าใกล้เขาก็คงนั่นแหละครับ แทบจะปิดจมูกครับ วันนี้ภารกิจของผมก็คือจะเข้ามาทำตรงกระท่อมใต้ต้นสะเดาครับ ทำบริเวณรอบๆกระท่อมที่ยังรกๆอยู่ครับ ยังวางของละเกะละกะ ก็พูดตกปากรับคำกับตัวเองไว้แล้วครับ ว่าจะมาทำให้มันสะอาดขึ้นโล่งขึ้นครับ ก็ต้องทำให้ได้ดังที่ตัวเองพูดครับ ลูกผู้ชายครับ คำไหนคำนั้นครับ พูดแล้วก็ต้องทำให้ได้ครับ ก็ถือว่าดีหน่อยครับที่มาทำเพราะว่าทำอยู่ในร่มครับ ไม่ได้ทำกลางแดดครับ ถึงจะเหนื่อยเราก็หยุดพักได้ครับ เพราะว่าที่พักเราก็อยู่ในสวนนี้ครับ อยู่ตรงที่เราทำงานเลยครับ ก็คือเพิงหมาแหงนที่เราทำไว้นี่แหละครับ เรามีที่พักผ่อนเยอะแยะครับภายในสวนครับ เดินไปตรงไหนก็สามารถหย่อนก้นลงไปนั่งพักผ่อนได้เลยครับ หิวน้ำหิวท่าแล้วก็เตรียมมากินครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับทำตามที่กำลังเรามีครับ เหนื่อยแล้วก็พักผ่อนครับ ไม่ได้ไปทำอวดหรือว่าทำแข่งกับใครครับ ทำแข่งกับใจตัวเองเนี่ยครับ เหนื่อยก็พักครับประมาณนี้ครับ ชีวิตสบายๆครับ เดี๋ยวมะเขือตรงนี้ก็ต้องมาเก็บไปทำอาหารกินครับ ก็จะทำซุปมะเขือนั่นแหละครับ หรือว่าเนียนมะเขือนั่นแหละครับ ผมชอบกินครับซุปมะเขือครับ ก็ผมไม่มีรูปมาให้ดูครับ ซุปมะเขือเป็นอาหารอีสานครับ ไม่ใช่อาหารของฝรั่งครับ ไม่เหมือนซุปข้าวโพดซุปเห็ดอะไรพวกนี้ครับ <laughs> ก็คือซุปมะเขือ เนือนมะเขือครับ ภาษาอีสานครับ ก็จะเอาไปตำ เอาไปต้มครับ ต้มมะเขือให้เปื่อยครับ ต้มใส่น้ำปลาร้าใส่ปลาครับ อาจจะใส่ปลาทูก็ได้ครับ ยุคนี้ง่ายๆครับ ใส่พริก ใส่หอมแดงครับ แล้วก็มาตำรวมกันปรุงรสก็แค่นั้นแหละครับ อาหารง่ายๆครับ ใครอยากรู้ว่าซุปมะเขือเป็นยังไงก็ลองหา search ดูได้ครับ เป็นอาหารอีสานครับ ในสวนผมผมก็จะกินทุกอย่างที่ผมปลูกครับ แล้วก็ปลูกทุกอย่างที่ผมกินได้ครับ ก็จำคำพูดของคนอื่นเข้ามาพูดครับ พูดให้เท่ๆไปงั้นเลยครับ <laughs> ก็ทุกอย่างครับที่ขึ้นในสวนครับที่เก็บกินได้ผมก็จะกินอยู่ในนี้แหละครับ กินแบบง่ายๆครับ คะน้าครับคะน้าดอก นี่เป็นรุ่นที่2แล้วครับ จากต้นตอครับที่ ตัดยอดไปกิน แล้วก็เหลือตอไว้ก็มาบำรุง ก็ถือว่า ตื่นเต้นครับ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะงอกขึ้นมาสวยงามได้ขนาดนี้ครับ เป็นความตื่นเต้นส่วนตัวเฉพาะผมครับ <laughs> บางคนเขาก็อาจจะไม่ตื่นเต้นก็ได้ครับ เป็นความสุขความภูมิใจของคนปลูกผักกินเองครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ